สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีวันอังคารนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะทุกท่าน วันนี้ก็นำแนวทางมาฝากนะคะ มาดู2ตัวล่างนะคะ ไม่ต้องกลับชุดนี้นะคะทุกท่าน 31 32 35 71 72 75 91 92 95นะคะทุกท่านแอดแบงค์นะคะ ตามต่อนะคะทุกท่านของพ่อนนทบุรี11คู่นี้เข้านะคะทุกท่านก็เจาะเลขดับเลขเด่นนะคะก็คัดออกมานะคะงวดที่แล้วเข้า82 28นะคะ ตามต่องวดนี้นะคะทุกท่าน35 37 16นะคะ17 29 98นะคะ51 52 42 06 07นะคะมาได้บนล่างนะคะทุกท่านตามสูตรนะคะ มาดูมิสเตอร์บอลใบที่2นะคะทุกท่านมิสเตอร์บอลมาแล้วนะคะของแท้6 4 6 4 7 7 4 7 8 4 7 6 4 6 7 4 6 8 4 6นะคะวิ่ง7 7 7นะคะก็72 73 47 07นะคะ62 63 46 06นะคะทุกท่าน มาต่อด้วยแอดแสงเดือนนะคะทุกท่านบนนะคะมี9ชุดนะคะ62 63 39 31 71 70 72 73 83นะคะทุกท่านแนวทางของแอดแสงเดือนนะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาตามต่อหมาน้อยคอยรักนะคะทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะบนนะคะ237 238 247 248นะคะทุกท่าน ส่วนชุดสรุปล่างนะคะเน้น37 38 47 48นะคะสรุปล่าง27 72เม็ดเดียวนะคะทุกท่าน ล่างเน้นๆนะคะ72 27นะคะทุกท่าน อีกใบก็26 27 38 37นะคะขออภัยด้วย36 37นะคะทุกท่าน แนวทางข้อมูลงวดที่แล้วก็เข้านะคะ41เข้า82เข้าตัวกลับนะคะ งวดนี้ก็ชุดล่างสรุปนะคะ27 27นะคะทุกท่าน สรุปล่างก็26 27 36 37นะคะทุกท่าน แนวทางของหมาน้อยครักนะคะ ตามต่อเอสนางฟ้านะคะทุกท่านเด่นนะคะ รูด2และ7นะคะ21 22 23 31 32 33 71 72 73นะคะแนวทางของแอดนางฟ้านะคะทุกท่าน มาดูกรเกมนะคะทุกท่าน 140 14 10 40 นะคะแอดกรเกมนะคะทุกท่าน มาดูใบนี้นะคะทุกท่านข้อมูลแนวทางข้าวดีแอดนำมาฝากนะคะก็เห็นก็เอามาฝากนะคะทุกท่าน งวดนี้ก็มี516นะคะ306 736นะคะ58 06 61นะคะทุกท่านแนวทางเข้าดีนะคะเอามาฝาก ต่อด้วยแอด ทายาทรัฐบาลนะคะทุกท่านหรือแอดวิษณุนะคะ912 91 92 12 93 10ตัวเล็กๆด้วยนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางท่านนี้กันนะคะ เด่นหลัก10เหนือใต้นะคะบนล่างนะคะทุกท่าน5และ6มาตัวนะคะทุกท่านแนวทางเข้าดีนะคะ ต่อด้วย แอดกุยอกุยบันไลนะคะทุกท่าน เด่นบน0และ5นะคะ30 10 30 60 80นะคะ15 35 65 85นะคะทุกท่าน050นะคะ150 935นะคะส่วนล่างเด่น4และ9นะคะทุกท่าน มี24 54นะคะ64 47ด้วยนะคะ19 49 69นะคะทุกท่านกลมให้ที่89นะคะทุกท่านก็เป็นแนวทางนะคะ ดูกันให้ดีๆนะคะทุกท่าน มาดูดับนะคะดับล่างนะคะทุกท่าน34ชุดของอธนากรนะคะทุกท่านแกลบแกลบ ดับล่างแล้วก็มาดูดับบนนะคะทุกท่าน36ชุดนะคะแกลบแกลบเป็นแนวทางนะคะลดต้นทุนนะคะทุกท่านใครเด่นให้คงที่เอาไว้นะคะแค่ตัวเดียวถ้าตัวเด่นนะคะทุกท่านเป็นแนวทางนะคะ กระดับแอดโซยุนะคะบนล่างนะคะทุกท่านแกลบแกลบ ดับนินจาแอดโซยุบนล่างเหมือนกันนะคะทุกท่านแกลบแกลบ มาปิดท้ายด้วยดับล่างนะคะ ของแอดฉลุงนะคะทุกท่านก็ ข้อมูลแนวทางแอดก็นำมาฝากนะคะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุกๆแอดขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะทุกท่านโชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ